สวัสดีครับผมจากเพจร้านมโนรมย์ราวแขวนผ้านะครับ วันนี้จะมาประกอบราวสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ยาว หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ตัวนี้จะวางสัมภาระด้านบนได้นะครับ อย่าเพิ่งหยุดเด้อ รูปแบบก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม วางสัมภาระด้านบนได้นะครับ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ยาว หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ตัวนี้หลังจากที่ลูกค้าประกอบเสร็จก็ ล็อกน็อตทุกจุดเลยนะครับผม ล็อกน็อต แน่นๆพอประมาณครับ สนใจสินค้าก็โทรสอบถามได้นะครับผม โทร ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ แปด ห้า แปด ศูนย์ หก แอดไลน์ก็เบอร์นี้นะครับผม เพจร้านก็ ร้านมโนรมย์ราวแขวนผ้านะครับผม ขอบพระคุณครับ